เศรษฐาสั่งด่วนงบปี 68 ลดบรรจุข้าราชการใหม่ ลดงบ PR ลดการดูงานต่างประเทศ สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมจตุพิธ ศุภกิจหรือแก่นมายองนะครับ จะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกัน บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า 15,000 รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัท วันนี้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับทำหนังสือลงวันที่ 6 มีนาคม หรือเมื่อวานนี้เองนะครับ ถึงรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีและทุกหน่วยงานราชการ โดยระบุถึงข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนะครับ นายกรัฐมนตรีว่า แจ้งในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา ขอให้ทุกส่วนราชการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและซับซ้อน ในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 นะครับสำหรับรายละเอียดสำคัญของข้อสั่งการนั้น เมื่อวันที่ 3 มีนาคม นายกรัฐมนตรีเสนอว่า ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีปี 67 นะครับของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีปี 67 และคณะอนุกรรมาธิการต่างๆ ว่ายังมีการตั้งงบประมาณซ้ำซ้อนในหลายหน่วยงานนะครับ เนื่องจากขาดการบูรณาการระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน รวมทั้งงบประมาณรายจ่ายประจำยังคงมีสัดส่วนค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับงบประมาณรายจ่ายที่เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ดังนั้นในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายปี 68 นี้ ในส่วนของงบประมาณรายจ่าย จะให้มีการบูรณาการโดยให้รองนายกรัฐมนตรีนะครับที่กำกับดูแลแผนงานบูรณาการต่างๆ ให้ความสำคัญกับการจัดทำงบประมาณรายจ่ายให้มีประสิทธิภาพ เกิดความคุ้มค่าและก็ไม่ซ้ำซ้อนนะครับ และให้มีการบูรณาการกันอย่างจริงจัง โดยเฉพาะหน่วยงานที่มีรายจ่ายประจำนายกขอให้ทุกส่วนราชการและหน่วยงานพิจารณาปรับลดงบประมาณรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับ เช่นงบประมาณเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ที่เราเห็นอยู่ มากมายนะครับ รวมถึงงบประมาณด้านฝึกอบรมและดูงาน โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเช่ายานพาหนะ เหล่านี้ล้วนเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นงบประมาณประจำแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือไม่ได้ส่งเสริมให้เกิดการ ลงทุนนะครับ หรือไม่ให้เกิด การใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพ และที่สำคัญคือมีการใช้งานทางด้านเอกสารจำนวนมากนะครับ ทางนายกรัฐมนตรีก็ขอให้เปลี่ยนมาใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ หรือมีการจัดประชุมแบบระบบออนไลน์ให้มากขึ้น เพราะระบบราชการนะครับ ชอบใช้วิธีการประชุมโดยเช่าสถานที่หรือจัดที่ประชุมที่มันค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่การใช้การประชุมโดยการใช้ออนไลน์เนี่ยก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น รวมถึงการลดงบในการบรรจุอัตรากำลังใหม่ โดยเฉพาะที่มีจำเป็นตามกรอบอัตรากำลัง ให้เป็นไปตามระเบียบและหลักเกณฑ์ของสำนักงานกพ.ที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับ เพื่อจะได้นำงบประมาณส่วนที่ปรับลดนี้ไปจัดสรรงบประมาณ เกี่ยวกับรายจ่ายเพื่อการลงทุนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป ขอบคุณรูปภาพและข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะครับ วันนี้ 3 นาทีรู้เรื่องลาไปก่อนแล้วฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ หรืออุดหนุนเราที่หน้าโปรไฟล์เรามีรายละเอียดสินค้าของเราราคาเริ่มต้นที่ 30 บาท เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้ผลิตนะครับ ได้มีข่าวสารดีๆเสนอกับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้ 3 นาทีรู้เรื่องลา